เอาพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสบายดีแน่ทางหลังน่ะ
เอ้า สบายดี
โอ
สบายดีพี่น้องเนาะ
้ มื้อนี้เฮามาหยังพ่อแพทย์
มื้อนี้ก็มาหาน้องแพรพี่น้องเนาะ ก็คือว่าน้องแพรวาอยู่บ้านหนองมะแงวนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือ
อ๋อ คู่สมหวังบ่
แม่น ผู้ที่ว่าสมหวังนั่นแหละพี่น้องเนาะ
FC เพิ่นว่าแต่ข้าเปิดใจมานี่บ่มีไผสมหวังบ่เพิ่นว่า
แม่น แม่น หลายคอมเมนต์อยู่พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นว่ากันเนาะ
เดี๋ยวสิเอาคนสมหวังมาให้เบิ่งพี่น้อง คนสมหวังนี่ก็จนเพิ่นคบกันได้เป็นปีเป็นสองแล้วก็ส่ำว่าสมหวังแล้ว เท่าแต่ยังบ่ได้จดทะเบียนซื่อ
แม่น เพิ่นก็ได้แบบว่า
เนาะ เจอกัน
เจอกันแล้วหั้นนะพี่น้อง แต่ว่านัดเจอกันไปมาหาสู่กันอยู่หั้นนะพี่น้องเนาะ
แม่น
แต่ว่ายังบ่ได้จดทะเบียนสมรสหั้นนะพี่น้อง
เอาไปพบไปพ้อกับลาวเลยเนาะ
โดย
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา พี่น้อง ไปพี่น้อง สบายดีก่อนน้องละ
สบายดีเทื่อ
สบายดี
โอ้ ค่ำแล้วมาพ้อเพิ่น
เวลาก็ 5 โมงแลงเนาะ
แม่น เพื่อที่ได้พ้อแล้วนี่บ่ง่ายได้อเดี๋ยวนี้ แต่ข้าแล้วอันพายถุงก้อนี่นะ เป็นจะได้ซุมื้อนี่สบายดี
สบายดีอยู่
เป็นได้หายายซองแดงแล้วบ่
ฮะ
ยายซองแดงแล้วบ่
ยัง
มายายได้นี่นะ
คนละซองบ่
มาเอาซองแดงได้นี่
อ๋อ
เฮาบ่มีเชื้อสายจีน
บ่มีเชื้อสายจีนบ่
แม่น
อันไม้หยัง
ไม้โซล่า
โอ้ ตับหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
ตับหนึ่ง 700
700 บาท
โดย
ห้าแผ่นเนาะ
สอง สี่ หก 10 10 ตับ 7,000 เนาะ
แม่น
ห้าแผ่นต่อหนึ่งตับว่าคือ 10 บ่
ห้า
10 อันนั้น 10 ตับ
ตับ
10 ตับ
70 เนาะ
จะมาใส่
แผ่น
โดย เดี๋ยวใส่บันไดนี่
เด้
อ๋อ แม่น กันฝนสาด
จะใส่หยังแล้วนี่จ้ะ ไม้สิบ่
อันนี้ก็สิเอิ้นแป้นลมเนาะ
เข้าเรื่องถามเรื่องราวชีวิตของเราเลย โอ้ นั่งก็เมื่อย
บ่เบิดมื้อนี่
<laughs>
ถือว่าน้องแพรวานี่มีรอยยิ้มอีหลีนี่
แม่น เป็นจั่งใดอาการที่ว่าเคยปวดได้เจ็บตอนนั้นหาย
ก็บ่ได้หาย แต่ว่ามันบ่ได้เจ็บ
บ่ได้หาย บ่ได้เจ็บ หมายความจั่งใด
มันบ่ได้เจ็บ มันบ่ได้กินพิษ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะ
อ๋อ บ่ได้กินซี้นบ่
กิน
หั่น แสดงว่าย่าแล้วเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนาะ หัวเลยอยู่
แม่น ยาแล้ว
เศร้าแล้วบ่เป็นโรคซึมเศร้า เอ้า เพิ่นมาแต่ไสน่ะ
มาแต่ตัดอ้อย
อ๋อ
โรคซึมเศร้าเพิ่นก็ยาแล้วตอนนี้นะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่คนเดียวเด้ เพราะว่าบางเทื่อก็มีคนในสายอยู่นะ คุยอยู่นะ
ว่างแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ว่างแล้ว
เออ
เออ จักหน่อย จักหน่อย เที่ยวเฮาอันเว้านั่นเว้านี่ไปแล้วให้ได้เนาะ
แม่น
น้องแพ อันเฮือนหลังนี้กำลังเบิดงบหลายปานใดเนาะ
เบิด 90 ปลายล้าน
90 ปลายล้านแล้ว
โดย
กว่าล้านกีบ
ประมาณ 170,000 180,000 เนาะ แต่ว่ายังบ่ได้หลายเปอร์เซ็นต์เด้นี่
อืม
แล้ว
ก็แอวเล็กน้อย เฮาดินเข้า
ใช่ ซุมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็บ่ก็คือสิใช้หลาย
เป็นไดอัน ถามเรื่องหัวใจ ยังอันฮักแพงกันดีบ่กับอ้ายเพิ่น
ยังคือเก่าอยู่
โอ้ ยังฮักแพงกัน
โดย
ย้านกว่าเก่าพ่อแพทย์ว่า เพราะว่า
เอ้ย
เพราะว่าพ่อแพทย์เห็นในสตอรี่นี่ลงบ่อยๆ อยู่นะ ก็คือสิกว่าเก่า
เวลา เวลาเพิ่นงอนกับสตอรี่สีดำ
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ คู่ที่เพิ่นสมหวังนะนี่
แม่น
เพิ่นสมหวังแล้ว เฮาก็เลยบ่ได้ค่อยถ่าย
สมหวังครับ
ผู้บ่าว
บ่าวฝั่งไหน
ฝั่งไทย
ฝั่งไทยเพิ่น
เพิ่นอยู่จังหวัดใดน่ะเนาะ
อยู่สกลนคร
อ๋อ
อีกอย่างบ่บอส
สกลนคร
มาเลยบ่
โดย
นี่ล่ะ FC ว่าเพิ่นว่าบ่มีไผสมหวังเลย ก็น้องแพรก็สมหวัง แล้วก็น้องไผ่ก็สมหวัง
น้องไผ่ก็สมหวัง
แต่ว่าเพิ่นสมหวังแล้ว เฮาสิไปเที่ยวไปถ่ายเอาเพิ่นอยู่ กลัวเพิ่นฮ้ายแล้วเนาะ
แม่น
เนาะ เนาะ ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวได้ไหมแม่ว่าตอนนี้นะได้แบบว่ากันฮีตคองถูกต้องตามประเพณีแล้วบ่
โดย ยัง
คุยกันซื่อ
โดย
อ๋อ บ่ทันแต่งทันขอบ่
ยัง
เป็นแฟนกัน
แฟนกัน
เลย แต่ว่าตั้งแต่คบกับอ้ายเพิ่นนี่ อ้ายเพิ่นก็ช่วยหลายอย่างเนาะ เพิ่นก็
ซัพพอร์ตหลายอย่างบ่
เฮือนซานลานแป้นนี่อ้ายเพิ่นก็ซอย แสดงว่าเพิ่นเป็นแฟนกันแบบเต็มตัวแล้วนะ
แบบยังทอดแต่บ่ทันแต่งซื่อๆ เนาะ
แต่งนี่คันเพิ่นบ่ชวนนี่ มาถล่มงานกินเบียร์ฟรีเด้
อ๋อ
เนาะ น้องนี่สะดวกตอบบ่ ถ้าทางทีมงานยูทูบเบอร์สิถามนี่ ถ้าอยากเอาค่าดองนี่น้องสิเรียกเท่าใดน้อย บ่เอาเลย ขอเพียงแต่ได้คน
อ๋อ
เราเสียค่าทะเบียนสมรสก็พอตื้อแล้วเนาะ
แม่น
คันว่า
มันเป็นแสนบาท
แสดงว่านี่ฮักกันด้วยใจอีหลีเนาะ
แม่น ด้วยความจริงใจ
บ่หวังหยังเนาะ
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ได้แสดงความจริงใจให้เห็นแล้วหั้นนะเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็แสดงคือกัน
แม่น ทางน้องเพิ่นก็แสดง ก็เลยแบบว่าค่าสินสอดนี่ก็เอาแบบว่าตาม
ค่าดองน้องบ่เอาเด้
จะได้ผัวแฮง
อย่าว่าแบ่งชาติเนาะ
มันบ่แม่นว่าจะได้ผัวแฮง มันแบบว่ามันฮักกันด้วยใจอีหลีเนาะ
ฮักกันด้วยใจ
นี่ล่ะมุมดีๆ พี่น้องเนาะ ของสาวลาวบ่าวไทย
แม่น
บ่แม่นสิมีแต่ดราม่านะ ก็มีอยู่มุมดีๆ ว่าซั่นซะ
คู่อยู่เนาะ
แม่น แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นเอากันไปแล้ว เฮาก็บ่ได้นำถ่ายเอาเพิ่น
เว้าง่ายๆ แท้เนาะ ของน้องแพทย์ แบบว่าคนสิตั๋วนี่มันก็บ่เสมอไปเนาะ
แม่น มันก็มีทั้งคนดีและบ่ดี
บ่ว่าอยู่ประเทศใดเนาะ
แม่น ในการเปิดใจมันก็
หนาวบ่ โอ้ อ้ายเพิ่นเบิ่งคลิปนี่ น้องเพิ่นหนาวแล้วได้นี่ ເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ ເພິ່ນໜາວແລ້ວເນາະ ຕ້ອງຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມການະ.
ກາຄົນບໍ່?
ອໍ
ຈັ່ງອຸ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ອຸ່ນ ອຸ່ນຊຸຍໆ.
ດີໃຈນຳນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ຂ້າມມາຫຼິ້ນຈັກເທື່ອແລ້ວເນາະ? ຂ້າມມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ.
ຮອດພີ້ບໍ່?
ບໍ່.
ອໍ
ຮອດແຕ່
ເຈົ້າໄດ້ເຫັນໜ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່? ຫຼໍ່ສຸດຍອດບໍ່? ແໝ.
<laughs> ຄັນຊິເວົ້າວ່ານ້ອຍກວ່າພໍ່ແພດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຊິໂພດຫັ້ນນະ ຈັກໜ້ອຍລາວໄດ້ຍິນຄລິບແລ້ວນ້ອຍໃຈເດ້. ມີແຕ່ວ່ານ້ອງແພນະ ເພິ່ນເຄີຍເຫັນໜ້າເພິ່ນແລ້ວ ເຫັນໜ້າເຫັນຕາຕອນນ້ອງແພເພິ່ນໄປ
ໄປກວດ
ໄປກວດເນາະ ເພິ່ນກໍມາເບິ່ງມາແຍງຢູ່ໂຮງໝໍນັ້ນແຫຼະ.
ກໍຄືທຸກຢ່າງນີ້ຮັບໄດ້ໝົດແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ມີລູກມີເຕົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ສົນ ມີລູກ
ທຸກວັນນີ້ກໍຕິດຕໍ່ກັນທຸກມື້ບໍ່?
ກຳລັງວາງກີ້ນີ້.
ກໍແບບວ່າດີໃຈນຳນ້ອງເນາະ.
ບ່າວບອດຕະລຶງເລີຍບໍ່ນີ້?
ຕະລຶງຫັ້ນແຫຼ້ວເນາະ ແບບວ່າບໍ່ເຄີຍ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ FC ຂອງບ່າວບອດນີ້ມີໄດ້ຄອມເມັນມາວ່າ ສາວລາວນີ້ມັກອັນຕົວະເອົາແຕ່ເງິນບ່າວໄທຫັ້ນນະ. ແຕ່ມາເຫັນນ້ອງ
ແຕ່ກໍມີດຣາມາເຂົ້າມາເນາະ.
ແມ່ນ
ມັນກໍເປັນບາງຄົນວ່າຊັ້ນຊະ ທີ່ວ່າຕົວະກໍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ວ່າຢູ່ປະເທດໃດເນາະ.
ເຄສທີ່ວ່າສຳເລັດແຮງແລ້ວແມ່ນນ້ອງແພ ເຄສແລກໄດ໋ນີ້.
ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ອໍ ເຄສແລກລາວ
ນ້ອງໄຜ່ເດ້ ບໍ່ສຳເລັດບໍ່?
ກໍສຳເລັດຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍອັນແບບຖາມນ້ອງໄຜ່ໂດຍຕົງເລີຍນະ ຕອນນັ້ນນະ ລາວໄປອັດລາດແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຮູ້ຂ່າວທີຫຼັງ. ອັນນີ້ໃຄໄດ້ຮູ້ຂ່າວ ຢາກຄຸຍກັບຜູ້ໃດອື່ນອີກແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ມີແຕ່ເພິ່ນຄົນດຽວ ຮັກດຽວ
ຮັກດຽວ
ຮັກດຽວໃຈດຽວ. ອໍ
ກໍດີແລ້ວເນາະ ຄືວ່າຈິງໃຈຊື່ສັດຕໍ່ກັນເນາະ ເຖິງວ່າໂຕຊິຢູ່ຫ່າງໄກ ແຕ່ໃຈຍັງຄິດຮອດກັນນະ.
ຖືວ່ານ້ອງແພນີ້ກໍຈິງໃຈພໍສົມຄວນເນາະ.
ລູກຊາຍເອີຍ ລູກສາວໄປໃສນີ້?
ແບບວ່າຄ່າດົງຄ່າດອງບໍ່ ເອີ້ນລຽກເລີຍນະ ບໍ່ແພດ.
ໄປຫຼິ້ນເນາະ ອໍ ເພື່ອ ແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ນີ້ຕັ້ງເຮືອນແທ້?
ດົນແລ້ວ.
ເພິ່ນເຮັດຄ່ອນຂ້າງຈະຄ່ອຍເຮັດເນາະ.
ໄປ
ຄ່ອຍເຮັດໄປ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າແລງຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ລາບງົວ
ຄືເອົາໝາກຂີ້ເຫຼັກມາຈ້ະ ຄືເອົາໝາກຂີ້ເຫຼັກມາຈ້ະ.
ເອົາ ເອື້ອຍຊິເອົາໄປຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດທາດ.
ເອົ້າ ຕະຫຼາດທາດນີ້ ຖ້າເຈົ້າໄປຂ້າມຢູ່ໃສນະ?
ຢູ່ດ່ານ.
ແປວ່າຕັ້ງແຕ່ຂາຍ
ດ່ານມຸ ອັນ ດ່ານນັ້ນພຸ້ນບໍ່? ດ່ານທ່າແຂກພຸ້ນ. ໂອ້
อ้าว บ่ว่าสิถามนี่ถ้าเจ้าผู้รู้เรื่องแล้วนะเนาะบ่ว่าหาเข้ามาใหม่ยังบ่ฮู้
ถามถามถาม
ผู้บ่าวของน้องแพรนี่อายุจักปีเนาะ
53 ปี
53 ปี
ส่ำกันกับบ่าวโอ
เฮ้ย
<laughs> พอดีรุ่นราวคราวเดียว
รุ่นราวคราวดຽວກັນນັ້ນລະ
ກັບຫຼານຂອງເພິ່ນບໍ່?
เว้าไปโลดพ่อแผนเนาะ เว้าแต่จากหัว
โดย
อ้ายเพิ่นเป็นคนแบบอยู่ต่างประเทศแล้วเพิ่นสบายเด้
เพิ่นยังหนุ่มบ่?
หนุ่มกว่าຊຸມเฮาอยู่เบิ่ง
หนุ่มกว่าຊຸມเฮาอยู่เนาะ
หนุ่มกว่าสาวแพรอยู่
ไง <laughs> โดยเนาะ ก็แม่ว่าชื่อว่าจั่งใด บอกได้บ่? บ่บอกบ่?
บ่บอกแล้ว บอกบ่ได้เด้จักหน่อยลาวสิเกม
บอก
ຢ້ານว่าเนาะ
จักว่าสิเกมก่อนกันโลดติ
บ่เป็นหยัง
เว้าหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
หยอก เว้าแต่ว่าหยอกนัวหัวม่วนกันไป
แบบมีแผนอยู่บ่ว่าດົນบ่ที่ตกสิแต่งกัน หรือว่าถ้าทุกอย่างโอเค
ปีหน้านี่แหละ
ปีหน้า
โดย
แล้วเฮือนนะเนาะ
แม่น ปีหน้ามาแต่จดทะเบียนสมรสกันซื่อๆ
อ๋อ แบบว่ามีแต่ให้พ่อแม่ผูกแขนให้ซื่อ
โดย
กันบ้านเฮาก็ได้
แต่งบ่ได้เด้ ปีหน้ามันเป็นปีมะโรง
โรง มะเส็ง มะเมีย มะแม่บ่?
แม่น
มะเลยนะ ตอนนี้นะ
ค่ะ
เออ
จดกันไว้ก่อนเนาะ
โดย
แล้ว
ไปเว้นซุมื้อบ่?
เดือนวันดีปีดีจั่งแต่ง ฟังเว้าน่ะ
บ่ได้ อยู่ไทยเพิ่นสิจดไว้แล้วแหละแล้วได้ น้ำตาลแล้วเลยเนาะ
แม่น
บ้านเฮาสิเอิ้นว่าใบน้ำตาลแม่นบ่?
แม่น
ใบสมรสน่ะนะ
แสดงว่าปีหน้านี่ต้องได้จดทะเบียนเนาะ
โดย
ต้องล้างใบทะเบียนแล้วจักหลายลาง
อ๋อ
ทะเบียน
เนาะ
ใหม่เด้ ดีใจอยู่บ่นี่? อ๋อ ดีใจอีกได้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา
คนเฮาเนาะ ถ้าบ่ดีใจก็บ่เถิงเพียงนี้ดอก
โดย โดย โดย
แซ่บเลย
จักหน่อยจั่งกินสาวแพรนะ
เนาะ
เราคนกระเพาะจักจั่น แต่ก่อนข่อยมานี่หยอกลาวม่วนได้ แต่กี้ลาวหัว หัวขวนกัน
ลาวหัวดีเนาะ
เฮือนนี่น้องแพรอันจ้างช่างบ่ หรือว่าให้พ่อน้องแพรเฮ็ดเอง?
จ้าง
อ๋อ จ้างช่าง จ้างเป็นรายมื้อบ่?
บ่
เหมาเนาะ
27,000
โอ้ เหมาเลย
กับเทคาน ก่อนี่ก็กับที่เพิ่นก็ 35,000
โอ้
ก่อครับ โอ้ พอเฮ็ดเนาะ ผู้เฮ็ดเนาะ
ทั้งฉาบทั้งหยังบ่?
ก่อ
แม่น
ก่อ
เทพื้น
บ่ได้แม่นโบกแล้วเนาะ โบกต่างหากแล้วมา
บ่ ฉาบพร้อมกับเทพื้นพร้อม
โอ้ ก็หนักเติบอยู่ ชาวผู้เฮ็ดกันเนาะ
หนักเติบ เพราะว่า
เอาเฮือน เพราะว่าเฮือนกว้างเด้
แม่น
ສຸດຍອດเนาะ
สุดยอดจริงๆแหละ
เออ
โอ้แปลว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนของพ่อกับแม่เนาะเฮือนหลังนี้นี่ ของพ่อกับแม่ได้นี่เฮ็ดบ่เลยของเพิ่นต่างหากได้นี่
ยังสิเฮ็ดอีกบ่
โอ้ย
สุดยอดอันนี้
ยอดจริงๆ
นะ
เพิ่นต้องเฮ็ดหลังใหญ่กว่านี้
น้องแพรบ่เคยสิคิดเผื่อใจไว้บ่แบบว่าทุ่มเทหมดเลย
ทุ่มเบิดแล้วตอนนี้นะ
โอ้
อืม
เนาะ
โดยครับ
บ่เชื่อแล้วเพราะว่าเชื่อสนิทแล้ว
เพื่อบ่ได้แล้ว
อืมแม่นอีกอย่างก็เพิ่นจริงใจอยู่แล้วเนาะเบิ่งการทุ่มเทของเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นก็แสดงให้
ทางด้าน แฟนของน้องแพร
แม่นแสดงให้เห็น
แม่น
ทั้งสองคนก็แสดงแบบว่าความจริงใจต่อกันและกันต่อกัน
ต่อกัน
สรุปแล้วแต่ละมื้อนี่แบบว่าวางแค่ตอนกินข้าวเนาะวางสายเอ้ยแม่นบ่
กินข้าวก็บ่ได้ว่าง
อ๋อเขายังไม่ว่างแล้วตอนนี้
โอ้
ต้องอยู่ในสายตลอดนะอยู่
เพื่อ
อยู่ในใจตลอดในสายตลอดเห็นไหม
โดยนะ
แล้วย่านจะค่อยมาหยอกเราเด้
ยอดเนาะ
แบบว่าคันแต่งกับจดทะเบียนแล้วเจ้าจะไปอยู่นำเพิ่นบ่
แม่
เอาความไปอยู่ฝั่งไทยเลย
แบบเราเที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้นะมันสบาย
แบบว่าคันสมมุติว่าไปตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่นเขาก็กลับมาเยี่ยมพ่อแม่บ่อยๆแบบนี้เนาะ
แม่นเรามาอยู่บ้านก็ได้อยู่ไทยก็ได้
อ๋อ
สะดวก
แต่คำพูดก็มีเวียกมีงานเฮ็ดแบบว่านั่นแหละเนาะ
ระดับนี้แพทย์บ่ต้องเฮ็ดงานแล้วล่ะ
อ๋อได้ว่าจะช่วยกันเฮ็ดเด้
โอ้ยก็เฮ็ดคือเก่าแหละ
โดย
<laughs> ช่วยกันทำมาหากินแบบนี้แหละตอน
ปีหน้าปีฮื้อนี่มาล่ะ เวลาขี่แลนด์โรเวอร์มากับพอเอิ้นใส่กันได้เนาะ
แม่
พอเอาแว่นลงแล้วเอิ้นใส่หมู่ในใด
ตาบ่เห็นเลย
บ่ว่าโด <laughs> ต้องแพ้ที่เฮ็ดตาบ่เห็นทีมงานชุมเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็หยอก
บ่ลืมกันใดในใดก็ได้
บ่ลืมดอก
เธอไปอยู่พุ่นแล้วบ่ได้ให้หางานให้เนาะงานพัดแว่นพัดหยังเนาะ
แม่น แม่นปัดกวาดเนาะ
คนน้อย
เพราะให้สิเป็นคนตัดอัน
คืออีก
สบายดีแล้วบ่ได้เข้ากล้องเป็นปีแล้วเนาะเพิ่นก็เลยอาย
กวาด ตัดหญ้าก็ได้
คืออีกคู่หนึ่งเนาะที่สมหวังที่สุดเนาะที่ว่ารุ่นค่าดอง
จนสิบ่เอาล่ะ
สินสอดนี่จนที่บ่เรียกร้องแล้วเนาะ
แม่น
คือว่าต่างคนต่างมักกันเนาะ
อืม
ภาษาลาวเราก็
โดย
น้องสาวล่าบ่น่ะ
ลูกสาวหล้า
ลูกสาว
แม่น
ลูกสาว
สาวคนหนึ่ง
อ๋อเรามีผู้เดียว
อืม
อ่ะว่าจังไดทีมงานเราเนาะได้
แม่น
ฟังเรื่องราวของเพิ่นแล้ว
สิให้น้องแพรไปกินข้าวได้บัดนี้
แน่
ก็ถือว่าสมหวังเนาะน้องแพรเนาะสมหวังเนาะเจ้าเนาะตัวสมหวังอีหลีเหรอแบบบ่ได้ตัวได้อามได้นี่
แบบว่า แต่ละมื้อนะถ้าบ่ได้ยินเสียงนอนบ่หลับเลยเนาะเอ้ย
รับอยู่บ่
บ่หลับแล้วตอน
<laughs> สมมุติเทื่อลาวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเด้
ก็บ่ได้ว่า
แม่นบ่
เนาะ โดย อ่ะ จั่งใดก็เนาะ
เอ้า โอเค จั่งใดก็น้องหล้าเด้อ จั่งใดก็ขอบใจเด้อที่มาให้สัมภาษณ์มื้อนี้เนาะ ถือว่าเป็นการอัปเดตสิ่งที่ดีๆ ในรอบปีของเฮา
ที่มาเล่าเรื่องราวดีๆ ให้ฟังเนาะ
แม่น กับย้านเพิ่นลืมแน่ เวลาเพิ่นบ่ให้ถงก้อแล้วเพิ่นสิบ่แนมซุมเฮา
อ๋อ
ไปมาให้เพิ่นจื้อ
เห็นเลยมา
เอา โอเค
สบายดีเนาะ
สบายดี กินข้าวเด้อ
ไปกินข้าวแซ่บ
มาใหม่ ใหม่อ้ายบัดนี้ โอ้ เจ๊แพรยังใส่เกิบแปะอยู่เด้นี่
<laughs> เฮาบ่อยากใส่เกิบอื่น
กระเป๋าน่ะเท่าใดราคา
200,000 ปลาย
แม่นบ่ แต่ว่าใส่หลุยส์วิตตอง 20,000 กว่า เอา โอเค ขอบใจ ขอบใจน้องละ ขอบใจ ขอบใจ โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เว้าอีหลีก็สิได้ขอตัวเมือก่อน เพราะว่าทางด้านแม่ทุกที่โทรตามพี่น้องเนาะ โอเค พี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ทางเบาอีหลีสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ฝากไว้สิ่งดีๆ พี่น้อง ความฮักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แล้วก็คลิปนี้ทางเบาอีหลีสิได้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี